สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ บุคลิกภาพชนะใจคน เปลี่ยน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เขียนโดยครูมิเชล สิริพันธ์ คุณประจักษ์นุกูลนะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์เช็คค่ะ เราทุกคนนะคะมีชีวิตที่เลือกเกิดไม่ได้ค่ะ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้นะคะ และการเลือกที่จะเป็นคนสมบูรณ์แบบได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างค่ะ แต่ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือบุคลิกภาพ การพัฒนาตัวเองให้มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้เปลี่ยนแปลงตัวเองวันละหนึ่งองศา หรือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเล่มนี้นะคะ ครูมิเชลจะเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองและการพัฒนาบุคลิกภาพของผู้หญิงเราทุกคนค่ะ เพราะครูมองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ และมันยังทำให้เราอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครหลายคนเรียกว่าชัยชนะอีกด้วยค่ะ บุคลิกภาพที่ดีนะคะ และการมี mindset ที่ถูกต้องเนี่ยมันก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทั้งปวงค่ะ และมันก็คือชัยชนะที่จะเกิดขึ้นในเกมชีวิตของแต่ละคน ซึ่งไม่เหมือนกันค่ะ ครูมิเชลนะคะ ได้รวบรวมเอาความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีนะคะ จากการสอนในหลักสูตรเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพผู้หญิงให้ดูดีเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ รวมเอาไว้ในเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้า ข้อสำคัญค่ะ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ข้อแรก บุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมันมีผลต่อแรงดึงดูดด้านบวกค่ะ คนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมักจะมีคนเต็มใจเข้ามาช่วยเหลือนะคะ อยากคุยด้วย อยากร่วมงานด้วย แล้วก็อยากจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ด้วยค่ะ ข้อที่สองนะคะ บุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมันมีผลต่อความน่าเชื่อถือ น่าคบหา น่าไว้วางใจ และจากสถิติเนี่ยนะคะ เขาก็พบว่าคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมักถูกเสนอชื่อและถูกเลือกก่อนทุกครั้ง เพราะใครก็ตามที่เห็นก็จะรู้สึกประทับใจอยู่เสมอค่ะ ข้อที่สาม บุคลิกภาพที่ดีมีผลต่อการเป็นที่ยอมรับของสังคมค่ะ และการยอมรับเหล่านี้เนี่ยนะคะ มักเกิดจากศรัทธาคนประเภทนี้เนี่ยมักมี mindset ที่ดี และ mindset ที่ดีเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนบุคลิกภาพภายในนะคะ แล้วมันก็จะส่งผลออกมาเป็นการลงมือทำ ซึ่งในที่สุดจะกลายมาเป็นบุคลิกภาพภายนอก หรือภาพลักษณ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่ บุคลิกภาพที่ดีมันมีผลต่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและการทำธุรกิจค่ะ คนที่มีบุคลิกภาพที่ดีมักเป็นคนที่ดูแลตัวเองเป็น ใส่ใจในรายละเอียดพิถีพิถันในการลงมือทำก็เลยเป็นที่มาของความก้าวหน้าและความสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อที่ห้า บุคลิกภาพที่ดีทำให้มีเสน่ห์ เพราะมักจะมีท่วงท่ากิริยามารยาทการแต่งกายการพูดจาการยืนการเดินที่ล้วนแต่ดูดีนะคะ น่ามองน่าหลงไหลใครเห็นก็รักแล้วก็ชื่นชอบค่ะ นี่คือเหตุผลนะคะว่าทำไมบุคลิกภาพถึงสำคัญต่อความสำเร็จในชีวิต ในเล่มนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าเต็มไปด้วยคำแนะนำที่จะส่งเสริมบุคลิกภาพในด้านต่างๆ ของบรรดาคุณสุภาพสตรีทั้งหลายเนี่ยให้ส่องประกายเจิดจรัสค่ะ ถ้าผู้หญิงคนไหนนะคะได้อ่านเล่มนี้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามค่ะ คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่สามารถก้าวพ้นจากจุดที่ยืนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยไปสู่จุดที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายกว่าเดิมนะคะ ก็ในเมื่อทางลัดแห่งความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ในมือเราขนาดนี้แล้วนะคะ เราก็ไม่ควรจะปล่อยให้มันหลุดออกไปค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ